ครับ วันนี้แลงจะพามาเที่ยวร้านอาหารไทยใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าอาหารไทยใหญ่มีอะไรบ้างครับ นี่นะครับ ส้มเขาก็ขายนะครับ ก็มียอด นี่ครับ ยอดผักแมวสวยมากครับ แล้วก็จะมีอาหารหลายอย่างนะครับ ร้านไทยใหญ่นะ นี่ข้าวหลามครับ โลละ 100 ครับ นี่ครับ ถั่วแปบ ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่าขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแลงใช้มือถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบบัวบกนะครับ ของไทยใหญ่นะครับ มีกลิ่นหอมหอม นี่ครับ แตงไร่ นี่ลูกละ 30 บาทนะครับ แล้วก็มีเส้นข้าวซอยไทยใหญ่ด้วยนะครับ นี่เส้นข้าวซอยไทยใหญ่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะครับ นี่ครับ แห้งเลยนะครับ นี่ก็ฟักทองอ่อนครับ ลูกฟักทองอ่อน นี่ครับ อันนี้ก็ถั่วเน่านะครับ ถั่วเน่าจะเป็นเม็ดถั่วเน่านะครับ เอาไปคั่วกินก็อร่อยมากนะครับ แล้วก็มะเขือเหลืองมาจิ้มอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากนะครับ หรือว่ากินกับข้าวเหนียวครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่กินได้นะครับ ก็ปลาหวาน นี่ก็จะเป็นปลาเค็มไทยใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ก็ปลาแห้งครับ นี่ครับ รากสูสวยมากครับ ก็เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็น อันนี้ก็ของแห้งนะครับ อันนี้ มีเยอะแยะ ของกินเยอะแยะนะครับ ที่ร้านไทยใหญ่นะ นี่เขาก็จะทำมาจากถั่วลันเตานะครับ เม็ดถั่วลันเตานะครับ ข้าวเกรียบ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าข่องนะครับ จะมีกระเทียม แล้วก็เม็ดถั่วเน่า ถั่วเน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ จะกินกับข้าวแบบอร่อยมากเลยนะครับ แบบถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ อาหารไทยใหญ่นะครับ ร้านอยู่ที่สุขุมวิท 117 นะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อวัวกระป๋องหรือว่าเนื้อหมูครับ นี่ก็จะเป็นเส้นข้าวซอยแบบแห้งนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวซอยเหลืองนะครับ จะมีหลายแบบเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบขนมอะไรเงี้ยครับ กินช่วงเช้าๆ แบบกาแฟอะไรเงี้ยครับ นี่นะครับ จะเป็นขนมทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นมะระหินนะครับ ที่ครับ จะมีสามแบบนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมะระหินนะครับ จะชอบแบบว่าไก่หรือว่าปลาอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ มีสองแบบครับ แต่ว่าส่วนมากแลงเขาจะกินไก่นะครับ เพราะว่าปลามันจะมีกลิ่นคาวนิดๆ อันนี้ก็จะเป็นถั่วทอดใส่ยำไหวซ่าอะไรเงี้ยครับ ที่เขาแบบว่าใส่เครื่องหมดสำเร็จ อันนี้ก็มีครับ นี่ครับ นี่ผักกาดดองแห้ง แล้วก็อันนี้ก็ผลไม้ป่าเอามาทำแบบน้ำซุป สดร้อนๆ ก็อร่อยมากครับ นี่ก็หลอกแง้ว นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแคบหมู แล้วก็แคบวัว แคบควายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบของกินเล่นๆ อะไรเงี้ยครับ อาหารจีนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นผงถั่วลันเตานะครับ ถ้าจะไปทำกินเองก็เอาแบบนี้นะครับ มันจะมีหนังสือมันว่าอันสุกอันดิบอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่านะครับ นี่ครับ แบบนี้ถั่วเน่าแบบที่แลงเขาทอดกินกับแกงผักอะไรเงี้ย มีเครื่องปรุงหมดแล้วนะครับ นี่ ที่แลงกับน้องมนต์กินตลอดก็จะเป็นถั่วเน่าแบบนี้นะครับ นี่แคบวัวแคบควายก็เต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ เส้นข้าวซอยไทยใหญ่เป็นแบบมันแห้งนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ฉีกเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปทอดแล้วก็ตำให้เป็นผงอะไรเงี้ยครับ หรือว่าอยากซื้อ นี่ครับ ที่เขาทำเป็นผงไว้ก็มีครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยตัดนะครับ ที่บ้านเขาเรียกมะยวยนะครับ นี่ก็จะเป็นยอดถั่วลันเตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักแคมนะครับ แต่เมืองไทยเขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้นะ จะออกรสชาติขมๆ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบผักกาดดองแห้งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ยี้นะครับ เต้าหู้ยี้หมดเลยนะครับนี่ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยครับ นี่ครับ ผักกวางตุ้งไทยใหญ่ โอ้ สวยมากนะครับ เอาไปแกงกินนี่อร่อยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกลากชูนะครับ อันนี้ก็จะเขาทำสำเร็จแล้วนะครับ กินได้เลยครับ นี่เขาจะมีน้ำพริก มีเครื่องปรุงครบหมดแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ทอดครับ เขาก็จะแถมน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ของกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจักจั่นนะครับ จักจั่นแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแพะนะครับ น่าจะมีของหวานด้วยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้ง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกรอบ เราจะเลือกแบบว่ากุ้ง หรือว่า
มีปลา
มีปลา มีกุ้ง มีถั่วเน่า หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียดแห้งนะครับ ถุงละ 90 บาทนะครับ แต่ว่าแลงกินไม่เป็นครับ อันนี้ก็จะเป็นแหนมนะครับ โอ้ ของกินในร้านไทยใหญ่นี่เยอะแยะหมดเลยครับ นี่ครับ ข้าวซอยไทยใหญ่แบบสำเร็จรูปนะครับ แค่ไปลวกเส้นแล้วก็ใส่เครื่องแล้วกินได้เลยเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นสำเร็จรูปหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดดองไทยใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เห็ดทอด แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมจีนไทยใหญ่กินได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขี้ว่าวนะครับ แล้วก็จะมีจักจั่นตัวหนุ่มๆ ด้วยนะครับ มีจักจั่นตัวหนุ่มๆ นี่ 300 บาทเนาะ แต่ว่าจะอร่อยมากนะครับ อร่อยกว่าแบบเก๋ๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดบวบริมนะครับ ยอดถั่วลันเตาด้วยนะครับ รากผักขาวตองนะครับ นี่ผักชีลาวสวยมากเลยนะครับ อันนี้ที่บ้านเขาเรียกผักเลื่อนนะครับ แต่เมืองไทยเขาเรียกผักอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็มาแกงใส่หัวปลีเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยานะครับ ยาแบบยาไทยใหญ่ ยาแบบโบราณอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ มีหลายแบบเลยนะครับ แล้วก็มีธนาคารเลยนะครับ นี่ครับ มียา นี่ธนาคาร นี่ครับ มียาหลายแบบนะครับ ยา อันนี้ก็จะเป็นหอมแหลงดองนะครับ นี่ครับ อร่อยเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้ ถั่วเน่านี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถั่วเน่า ทอดกินอร่อย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ร้านไทยใหญ่เลยนะครับ เสียงรถก็จะดังนิดนึงครับ เพราะว่ารถผ่านไปผ่านมาครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ พี่น้อง อยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวแลงส่งไปให้นะครับ ไปแล้วครับ